นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ ตอะระหโต,หโตสัมมาสัมพุทธสปุตตกาโมละเพปุตตังทะนากาโมละเพทนังอัติกาเยกายยายะเทวานังปิยะตังสุตตวา อิติปิโสภะวายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมะระนังสุขังอะหังสุขะโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจะตุมหาราชิกา ยะัคขะพันตาพัทภูลิโตเวสะพุสะพุทธังอลระหังพุทโธท้ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะพุทธังธรรมังสังฆังอาราธนานังโอม ปุริศาสเทวะอะมาตยักขาอนุรักษันตุยักษเทวามหาลาโพมหาอิทธิโยมหาปัญโยปะสิทธิเมโอมตักฐานุเสววกะนังสัพพะค้อ สัพพะโสสัพพะัยวินาศสันตุปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยะตังสุตะวา อิติปิโสภะวายะมะราชาโนทาเวสุวัรณโนมะระนังสุขังอะหังสุขะโตนะโมพุทธายะทาเวสุวัรณโนจะตุมหาราชิกา ยัคขะพันตาพัทภูลิโตเวสะพุสะพุทธังอลระหังพุทโธท้ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะพุทธังธรรมังสังฆังอาราธนานังโอม ุิศาสเทวะอะมาตยักขาอ,อนุรักษันตุยัษขเทวามหาลาโพมหาอิทธิโยมหาปัญโยปะสิทธิเมโอมตัฐานุเสวะกะนังสัพพะคอ สัพพะโสสัพพะัยวินาสันตุปุตตะกาโมละเพปุตตังทะนากาโมละเพทะนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยะตังสุตะวา อิติปิโสภะวายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมะระนังสุขังอะหังสุขะโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจะตุมหาราชิกา ยะัคขะพันตาพัดภูลิโตเวสะภุสะพุทธังอลระหังพุทโธท้ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะพุทธังธรรมังสังฆังอาราธนานังโอม ุิศาสเทวะอะมาตยักขาอ,อนุรักษันตุยัษขเทวามหาลาโพมหาอิทธิโยมหาปัญโยปะสิทธิเมโอมตัฐานุเสวะกะนังสัพพะค้อ สัพพะโสสัพพะัยวินาสันตุปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยะตังสุตะวา อิติปิโสภะวายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมะระนังสุขังอะหังสุขะโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจะตุมหาราชิกา ยะัคขะพันตาพัดภูลิโตเวสะภุสะพุทธังอลระหังพุทโธท้ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะพุทธังธรรมังสังฆังอาราธนานังโอม ุิศาสเทวะอะมาตยักขาอ,อนุรักษันตุยัษขเทวามหาลาโพมหาอิทธิโยมหาปัญโยปะสิทธิเมโอมตัฐานุเสวะกะนังสัพพะค้อ สัพพะโสสัพพะัยวินาสันตุปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยะตังสุตะวา อิติปิโสภะวายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมะระนังสุขังอะหังสุขะโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจะตุมหาราชิกา ยะัคขะพันตาพัดภูลิโตเวสะภุสะพุทธังอลระหังพุทโธท้ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะพุทธังธรรมังสังฆังอาราธนานังโอม ปุริศาสเทวะอะมาตยักขาอนุรักษันตุยักษเทวามหาลาโพมหาอิทธิโยมหาปัญโยปะสิทธิเมโอมตักฐานุเสวะกะนังสัพพะค้อ สัพพะโสสัพพะัยวินาศสันตุปุตตะกาโมละเพปุตตังทะนากาโมละเพทะนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยะตังสุตตะวา อิติปิโสภะวายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมะระนังสุขังอะหังสุขะโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจะตุมหาราชิกา ยะัคขะพันตาพัทภูลิโตเวสะพุสะพุทธังอลระหังพุทโธท้ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะพุทธังธรรมังสังฆังอาราธนานังโอม ุิศาสเทวะอะมาตยักขาอ,อนุรักษันตุยัษขเทวามหาลาโพมหาอิทธิโยมหาปัญโยปะสิทธิเมโอมตัฐานุเสวะกะนังสัพพะคอ สัพพะโสสัพพะัยวินาศสันตุปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยะตังสุตะวา อิติปิโสภะวายะมะราชาโนทาเวสุวัรณโนมะละนังสุขังอะหังสุขะโตนะโมพุทธายะทาเวสุวัรณโนจะตุมหาราชิกา ยะัคขะพันตาพัดภูลิโตเวสะภุสะพุทธังอลระหังพุทโธท้ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะพุทธังธรรมังสังฆังอาราธนานังโอม ปริศาสเทวะอะมาตยักขาอ,อนุรักษันตุยัษขเทวามหาลาโพมหาอิทธิโยมหาปัญโยปะสิทธิเมโอมตัฐานุเสวะกะนังสัพพะคอ สัพพะโสสัพพะัยวินาศสันตุปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยะตังสุตะวา อิติปิโสภะวายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมะระนังสุขังอะหังสุขะโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจะตุมหาราชิกา ยะัคขะพันตาพัดภูลิโตเวสะภุสะพุทธังอลระหังพุทโธท้ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะพุทธังธรรมังสังฆังอาราธนานังโอม ปุริศาสเทวะอะมาตยักขาอนุรักษันตุยักษเทวามหาลาโพมหาอิทธิโยมหาปัญโยปะสิทธิเมโอมตักฐานุเสวะกะนังสัพพะค้อ สัพพะโสสัพพะัยวินาสันตุปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยะตังสุตะวา อิติปิโสภะวายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมะระนังสุขังอะหังสุขะโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจะตุมหาราชิกา ยะัคขะพันตาพัทภูลิโตเวสะภุสะพุทธังอลระหังพุทโธท้ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะพุทธังธรรมังสังฆังอาราธนานังโอม ปุริศาสเทวะอะมาตยักขาอนุรักษันตุยักษเทวามหาลาโพมหาอิทธิโยมหาปัญโยปะสิทธิเมโอมตัฐานุเสววกะนังสัพพะค้อ สัพพะโสสัพพะัยวินาศสันตุปุตตะกาโมละเพปุตตังทะนะกาโมละเพทะนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยะตังสุตตะวา อิติปิโสภะวายะมะราชาโนทาเวสุวัรณโนมะละนังสุขังอะหังสุขะโตนะโมพุทธายะทาเวสุวัรณโนจะตุมหาราชิกา ยัคขะพันตาพัทภูลิโตเวสะภุสะพุทธังอลระหังพุทโธท้ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะพุทธังธรรมังสังฆังอาราธนานังโอม ปริศาสเทวะอะมาตยักขาอ,อนุรักษันตุยัคขเทวามหาลาโพมหาอิทธิโยมหาปัญโยปะสิทธิเมโอมตัฐานุเสวะกะนังสัพพะค้อ สัพพโสกสัพพะยัยวินาสันตุ